นี่คือสถานที่เที่ยวที่ใครหลายคนอาจยังไม่รู้ และเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่บอกเลยว่ามือใหม่ไม่ควรพลาดกับระยะทางแค่ 1.5 กิโล รู้สึกเหมือนไปเดินเล่นเลย เราขึ้นมาแล้ว ดูทาง โคตรสุด กับน้ำตกที่บอกเลยว่าน่าเล่นสุดๆ กับซีรีส์นักล่าอุทยานเจ็ดคดโป่งก้อนเส้า เส้นทางศึกษาธรรมชาติสำหรับมือใหม่น้ำตกเจ็ดคด นะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติสามหลั่นแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปที่อุทยานแห่งชาติ เจ็ดคดนะครับ แต่ตอนนี้อุทยานคือเขายังไม่เปิด เพราะว่าเขาเปิด9โมงใช่ครับ วันนี้เป็นวันพิเศษ เขาเลยเปิด9โมงครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าอุทยานเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าอุทยานครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงกันที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเจ็ดคดนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องมาเอาตาปั๊ม อุทยานก่อน มันเป็น signature ของช่องเรา
อันนี้เขาจะแกนนี่มาด้วย
ใช่ นี่นะครับ โอ้รู้สึกบรรยากาศโคตรดี นี่ เดี๋ยว พาเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวขอตัวทำภารกิจก่อน น้ำตกเราไปทางไหนข้างในเหรอ ถามว่ามีน้ำ
ตอนนี้น้ำตกเที่ยวตรงไหนได้บ้างคะข้างใน
เดินเลาะอ่างเก็บน้ำเข้าไปเลยค่ะ ไปกลับประมาณ3 กิโลเดินเท้าเท่านั้นนะคะ
ไหวเบ้าน้อง
สบาย
อืมสบาย
อย่า
น้ำตกมีน้ำไหมครับช่วงนี้
มีค่ะอย่าใส่รองเท้าแตะนะคะระวังลื่น
อ่าฮะ
ถอดรองเท้าเลยตัว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้
นี่
นี่เรียบร้อยเราได้แล้ว
เป็นรูปช้าง
ใช่ เรียบร้อยครับ อุทยานแห่งชาติเจ็ดคดโป่งก้อนเส้า
เราไปดูข้างในกัน
ใช่เราไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินเท้าไปกลับ3 กิโลใช่ปะ
3 กิโลเลยนะ
เขาบอกว่า
เอ้ย ก็ประมาณ ไปกลับ3 กิโลก็ประมาณ1.5
ใช่เออ
ไป ไป
เขาบอกว่าอย่าใส่รองเท้าแตะนะเดี๋ยวลื่นแต่
แล้วก็กลับ
เรามีแค่รองเท้าแตะเราไม่ได้เตรียมมา
ไม่เป็นไร เรามี
เออก็ต้อง เขาก็ต้องพับขากางเกงปะ
ได้หรือว่าขาเปรียขาสั้นไหม
ฮะ ได้เปลี่ยนไหมคะตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนจอดรถก่อน
ได้ครับงั้นเดี๋ยวขอตัวไปจอดรถก่อนครับแล้วเดี๋ยว ไปลุยครับตอนนี้เราก็มา ถึงกันที่
อุทยาน
อุทยานแห่งชาติเจ็ดคกเอ้ยเจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะครับก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานกลางเต็นท์ มันมีกี่จุด
ลานกางเต็นท์เหรอก็มีเป็นโซนกางเต็นท์แล้วก็ข้างในที่เห็นที่ขับรถผ่านมาจะเป็นบ้านพัก
สอง ใช่ บ้านพักครับ
คิดว่าที่นี่อ่ะ feel ดี feel ดีกว่าเมื่อวานแต่ว่าจริงๆอะเมื่อวานอะถ้าสมมติว่าจะขับรถมาดูที่นี่ก่อนอะมันก็จะประมาณ40
ใช่
นาที ถ้ามาที่นี่แล้วไม่โอเคแล้วก็ต้องกลับไปที่นู่นอีกอยู่ดีก็เลยเลือกนอน
ใช่ครับ
ที่เมื่อคืนก่อน
ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวยังไงน่าจะต้องมาอีกเพราะว่าอยากมาเดินน้ำตกที่นี่
ใช่ ครับเดี๋ยวตอนนี้เรา จะต้องกินข้าวก่อนเพราะว่าร่างกายต้องเดินด้วยท้อง
เดี๋ยวเดินไป
เราใช้เวลาในการเดินก็น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเพราะว่ามัน 3 โล
เพราะเขาบอกว่าเดิ นไปกลับ3 กิโล
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเติมพลังก่อนครับแล้ว
ตอนแรกกะว่า จะไป เขาว่าจะนั่งกินข้าว ตรงนั้นก่อน
จะถือไปด้วยแต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว
เออ กินก่อนดีกว่า
เอาขยะเข้าไปใช่เอาขยะเข้าไปนู่น
กินกัน นั่งกินตรงนี้แหละ นี่
กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินไป
ใช่เพราะว่าร่างกายต้องเดินด้วยท้อง
อันนี้เราก็มีไก่ทอดครับ อันนี้มันชอบ
คิดได้ไงวะ
ไม่คือมันพูดหลุดจริง นะครับเดี๋ยวกินเสร็จแล้วไปถ่ายบรรยากาศลานกลางเต็นท์แล้วก็
เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวน้ำตกข้างใน
เราไปลุย น้ำตกกันครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำตกมีน้ำอันนี้
ใช่ ก็หลังจากที่เราได้กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเดินดูว่า ลานกลางเต็นท์เป็นยังไงมีหน้าตาเป็นยังไง ก็อย่างที่อินเสิร์ตให้เพื่อนดูครับ ก็ รู้สึกกว้างใช่ป่ะ แล้วก็ยังมีโซนในเหมือนในป่านู้นอีก ที่จะมีต้นไม้เยอะก็อีก feel หนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็อีก feel หนึ่ง ก็จะเป็นลานแบบโล่งๆนี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำ
แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
เขาคิดว่าน่าจะเดินไปตรงนู้นป่ะ
น่าจะทางนี้แหละ
อืม
ทางที่เราจะเดินไปน้ำตกก็น่าจะเป็นทางนี้นะถ้าไม่ผิด เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งว่า มันใช่ไหม
อืม
ก็เดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่น้ำตก
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น น้ำตกที่เรากำลังจะไปนั้น เจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำว่าให้ใช้เส้นทางนอกอุทยานจะใกล้น้ำตกกว่า แต่ก่อนจะไปน้ำตกนั้น ขอแวะจุดชมวิวผานางอายก่อน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับ กันที่ผา
จุดชมวิวผานางอายค่ะ
ใช่ครับจุดชมวิวผานางอายครับ ดูบรรยากาศข้างหน้าก็
ออกมาออกมาออกมา
ไอ้ยังไม่เห็น ดูข้างนอกดีกว่า คือบรรยากาศคือ สวยครับ ครับจะมีสองฝั่ง คือฝั่งนี้
อันนู้นนี่คือหมอกหรือว่าฝุ่น
ข้างหลังเรา น่าจะหมอกมั้ง กินในแง่ดีหมอกมั้ง
มั้ง
อันนี้ก็เป็น จุดชมวิวที่ห่างจาก ลานกลางเต็นท์มา
1.5 กิโล
1.5 กิโลครับขึ้นมาทาง ก็ค่อนข้างชันนิดนึง
สามารถขับรถขึ้นมาได้
แต่ร ถธรรมดารถแบบว่ารถเก๋ง ธรรมดาก็มาขึ้นมาได้ครับ
ทางดีมาก
ใช่
จะมีสองฝั่ง
แล้ว มีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ต้นไม้บังฝั่งนู้นดีกว่า นี่นะครับบรรยากาศ
ลมก็ ปลิวๆเย็นๆ
เป็นไง สวย
สูงอยู่นะ
ใช่ สวยป่ะ อันนี้สวยสวยอยู่แล้ว
สวยปะล่ะ
ไม่มีใครเทียบได้แล้ว วิวที่ว่าสวยก็แพ้เธอคนนี้อยู่ดี
ไม่จริงใจปลอมมาก
<laughs>
ปลอมมาก
นะครับเดี๋ยว เราจะอยู่จุดนี้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้ว จุดต่อไปคือเราจะไป น้ำตก
คือตอนแรกอะที่เราบอกว่าเราจะ เดินไปน้ำตกใช่ไหมซึ่งมันจะมี2เส้นทางถามเจ้าหน้าที่มาเขาบอกว่ามันมี2เส้นทางก็คือ ทางข้างบนที่เดินเลาะอ่างเก็บน้ำไปที่เจ้าหน้าที่ผู้หญิงบอกว่าประมาณ3กิโลแต่ทางก็จะเละหน่อยแล้วก็อีกทางนึงมันจะเป็นทางลงไปอะอันนั้นก็
ใช่ ขับรถเข้าไปได้
ใช่เจ้าหน้าที่ผู้ชายบอกว่ามันขับรถไปได้แต่ว่าเราดูแล้วทางมันน่าจะแบบรถเราไม่น่าจะไหว
ใช่น่าจะเป็น
ก็เลยแบบไม่เสี่ยงดีกว่า
รถที่แบบขับสี่สูงๆหน่อยอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าอีตอนที่เดินลงไปมันง่ายแต่ถ้าคุณเดินกลับขึ้นมามันจะชันเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาอะขากลับมันเป็นทางที่เราต้องขึ้นเขาขึ้นมา
ใช่
แต่เขาก็แนะนำอีกเส้นทางหนึ่งเขาบอกว่า ขับรถไปจอดที่หน่วยพิทักษ์
ใช่ในวิทักษ์
ใช่หน่วยพิทักษ์อุทยาน ก็ไปทางวัดเจ็ดคตเขาบอกว่าให้ปักไปที่วัดเจ็ดคตแล้วก็ขับไปจอดที่หน่วยพิทักษ์แล้วก็เดินเข้าไปประมาณ1 กิโลก็ถึงเหมือนกันตรงนั้นสบายกว่า
ใช่ จะง่ายกว่า ใช่ครับ
ทางแบบว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทางลาดยางวะ
ใช่
อ่า
ก็ทางที่ตอนแรกที่ผมบอกไปว่ามันไปทางนั้นคือไม่ใช่นะครับที่แบบว่าเราอ่างเก็บน้ำไป
ไปได้ค่ะมันไปได้แต่
แต่มันจะไกลหน่อย
เขาแนะนำทางที่แบบว่าสะดวกมากกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่าทางนั้นเป็นไงเดี๋ยวขอเสพบรรยากาศก่อน
ไป ใช่ครับเดี๋ยวไปดูวิวเดี๋ยวพาไปดูวิวครับแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันที่น้ำตก ครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันที่น้ำตกเจ็ดคตแล้วครับ
มาที่
ใช่
หน่วยพิทักษ์
ใช่เรามาที่หน่วยพิทักษ์นะพิมพ์ว่าอะไร
พิมพ์ว่า
ใน Google Map
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
ใช่ครับ
อะไรวะ นั่นหนึ่งใช่
นั่นน่ะไปอยู่นะ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเขาใหญ่นะ
คือเขาใหญ่คือ
หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ชย18 เจ็ดคด
ใช่ต้องมาที่นี่นะครับ
ใช่ที่นี่ก็
อันนี้คือมันเป็นคือน้ำตกใหญ่เลย
ที่จอดรถก็ค่อนข้างจำกัดนิดนึงแต่ว่าก็มีร้านอาหารข้างหน้า
ใช่
นะ
น้ำตกที่อยู่ข้างหน้าเราไหมตรงนี้ใช่ป่ะหรือว่าเดินเข้าอีก
ใช่ ก็
นี่ นี่เป็นที่หนึ่ง
ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีแล้วก็เดินไปอีกก็ได้แต่ว่า
ใช่ครับ
นี่ อันนี้เป็นแค่จุดนึงยังไม่ใช่น้ำตก
อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เดินเข้ามาเจอเลย เข้ามาเล่นน้ำได้
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง
ไป ตรงนี้ก็ คือตรงนี้มันก็เหมาะสำหรับ เด็กๆที่มาเล่นน้ำนะเพราะว่ามันเป็นแอ่งเล่นน้ำถือว่าโอเคเลย
เอาเสื่อมานั่งปิกนิกได้เลย
ใช่ ตรงนี้จุดเล่นน้ำโอเคเลย เราต้องเดินเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ เดินเข้าอยู่ประมาณ1 กิโลนี่เดินไปทางนี้ป่ะ
น่าจะใช่ครับนี่ ใช่เจ้าที่เดียวน้ำตกใหญ่ไปทาง
ได้
ขอโทษนะครับน้ำตกใหญ่เดินไปทางไหนครับ
ถ้าไปน้ำตกใช่ไหมครับไปต้องข้ามไปศาลาตรงข้ามครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็เดินเข้าไปประมาณ 1,200 เมตรครับ
โอ้1,200 เมตร
แต่ว่าเดินได้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ไอ้ตรงนั้นเล่นน้ำได้ไหมคะ
ได้หมดเลยครับ ตลอดทางเล่นได้หมด
อ๋อโอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เฟี้ยวครับ
วิ แต่
ฮะ
อ๋อมันอยู่นี่เดียวกันไม่มีนะไม่มี
โอเค
คุยกับตัวเอง
คือครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเล่นน้ำได้ตลอดทางเลยที่เราเดินไป หรือว่าเราจะลงตั้งแต่ที่แรกเลยป่ะ
แต่ว่าตรงนี้ขออนุญาตถกถามจริง
ได้
เพราะยังไม่ได้เตรียม
อ่า นี่ครับเดินข้ามไปศาลา
ต้องดึงเชือกไป โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบ
ทางเราก็เดินได้เรื่อยๆ ก็จะเป็นหิน ไม่เละเพราะว่าเขามันมีหินก้อนใหญ่อยู่เดินได้ อ่า ทางค่อนข้างโอเคนะครับ บวกกับโอ้โห สองข้างทางเป็น เหมือนอุโมงค์ต้นไม้อ่ะ โอ้ย ตรงนี้จะอยู่คนละที่กับอุทยาน
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าจากอุทยานก็สามารถเดินมาถึงน้ำตกได้แต่ว่าทางนี้จะสะดวกมากกว่า
ใช่ครับ ก็แนะนำให้มาทางนี้ดีกว่าหน่วยพิทักษ์ อุทยานเขาใหญ่
ยช18
ใช่ครับ หรือว่าเป็นเขียนว่าหน่วยพิทักษ์อุทยานน้ำตกเจ็ดคตก็ได้ ใช่ป่ะมันก็จะขึ้นเหมือนกัน
ใช่ หรือง่ายๆปักหมุดมาที่วัดเจ็ดคต
ใช่ครับ ตามทางมาสุดทางเลย
ใช่
ทางก็จะบวกกับ มีทางเละแล้วก็ทางแบบดี สลับกันไป แต่เดินง่ายครับมันเป็นหิน ก้อนใหญ่ ก็มีคนมาเรื่อยๆนะแต่คนค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะ
คน ใช่เพราะว่าเรามากันสายใช่ปะ เอาจริงเส้นทางถ้าเดินมาคนเดียวก็แบบว่าก็แอบหลอนนิดนึงนะ ว่ามันจะมีตัวอะไรออกมา จากข้างทางหรือเปล่า เสียว ไม่ทำอะไรอ่ะ ถึงว่าหายไปไหน อู้ ว้าว เฮแชมเปญ ก็เห็ดแชมเปญสามารถจะขึ้นตามต้นไม้ตามรากไม้นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะ แมลงเยอะมดเยอะ
เข้ามาในรองเท้า
ใช่ต้องระวังระวังเลย เราใส่รองเท้าแตะด้วยไง ถือว่าสนุกครับ สนุกเลยมีทาง เรียบๆผสมกับทางที่แบบว่าเดินข้ามลำธาร เหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดมาเดินป่า เป็นมากๆเลยครับ
มันก็ไม่ได้เดินป่าจ๋า มันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินั่นแหละ
ใช่
เดินเรื่อยๆทางดีมีเซเว่น
ก็สำหรับมือใหม่ ไปลุยกันต่อครับ
ไม่ได้รอด
ยังไม่ถึงสักที
จะถึงหลายรอบแล้วนะ
ใช่ได้ยินเสียงน้ำตกแบบว่าคิดว่าใช่คิดว่าแบบจะถึงแล้วแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เป็นลำธารเล็กๆเอาจริงก็ เมื่อกี้รองเท้าพี่เขาหลุดไปไม่แนะนำให้ใส่รองเท้าแตะที่ ไม่มีที่รัดส้นมานะอาจจะโดนน้ำพัดไปได้ อะไรนะ
รองเท้ากินคน
รองเท้ากินคอนอ๋อ ที่มันใส่แล้วมันวืดลงไปนะ
<laughs> เขาออกคนยาก
รองเท้าแบบนั้นไม่แนะนำ
ได้ยินเสียงตกแล้วใกล้ถึงแล้วยัง
ไอ้คำว่าใกล้แล้วอ่ะ ไม่จริง
มันเป็นคำปลอบใจใช่ไหม
ไม่จริง
ได้ยินเสียงน้ำตก ก็ได้ยินตลอดทางเลยวะ
ข้างหน้าเราก็จะถึงแล้วเนี่ยของจริง ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วโว้ย โหสวยว่ะ คล้ายๆนี่เลย พี่ตอง
เจ้ากระดิ่งเหมือนว่าคล้ายๆเจ้ากระดิ่ง
เออใช่ น้ำตกเจ้ากระดิ่ง
แต่ว่าไม่ได้ใส่ขนาดนี้
ถ้าเราไปทุกอุทยานก็น่าจะน้ำตกน่าจะเป็นร้อยมั้งเลย เกิน200เพราะแต่จังหวัดน้ำตกมันก็เยอะ
ใช่
เรียบร้อยครับ เราถึงแล้วครับทุกคน น้ำตกมันเจ็ดคดใช่ปะ น้ำตกเจ็ดคด
ไปนู่นนะข้างบนนั้น ไปได้นะไปนั่งบนนี้นะ
ฮะ ได้นะลองดู นี่บรรยากาศ นะครับทุกคน ดูนะครับ น้ำตก มันคือน้ำตกเจ็ดคดใช่ไหมตัว น้ำตกเจ็ดคดครับ จริงๆอ่ะมันมีน้ำตกย่อยอีก แต่น้ำตกย่อยต้องไปอีกทางหนึ่ง น้ำตกย่อยต้องไปทางอุทยานแล้วมันจะเจอสองน้ำตก อันนี้เป็นน้ำตกใหญ่ บอกเลยว่า โดดแน่ ทุกคนครับ มันสามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เมื่อกี้ผมเห็นคนเขาเดินขึ้นไปอยู่ คือตรงนู้น บนนู้น ก็เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดเล่นน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปใช่ป่ะ โอเคเดี๋ยวเดินขึ้นไปเพื่อนๆดูครับ ว่า วิวข้างบน ที่มองลงมาข้างล่างกับข้างล่างที่มองขึ้นไปข้างบนมันต่างกันยังไงคือเดินเข้ามาเลาะไปตรงทางนู้น น่าจะชันพอสมควรเลย ดูจากขนาดพี่เขาปีนขึ้นไป เห็นคนไหม โอ้โห ห้ามโดดลงมานะ อันตราย ใช่เมื่อกี้เห็นเขาเดินไปทางชันอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะว่าแฟนผมไม่น่าขึ้นครับ ถ่ายรูป ให้ผมข้างล่าง เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน จะไปดูทางว่าทางมันชันขนาดไหนและข้างบนมันจะสวยขนาดไหนนะครับเราไปเริ่มเดินขึ้นไปข้างบนกัน มาแล้วต้องเอาให้สุด ถ้าทางไหนที่มันไปได้ เราก็จะ พาไปดู โห ดู ข้างบนสวยไหมครับ
น้องข้างบนสวยหรือเปล่า อ๋อไม่มีอะไร
คือทางลงทางขึ้นค่อนข้างอันตรายครับมันลื่น ทางลื่นมาก เดี๋ยวขอตัวขึ้นก่อน ไม่ถนัด โห อันตรายครับเพื่อนไม่แนะนำ ให้ขึ้นมา จะรอดไหมเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปก่อนครับเพราะว่ามันอันตรายมาก อาจจะถ่ายตรงนี้ ให้ดูไม่ได้นะครับนี่ให้ดูบรรยากาศไปก่อน นี่ครับความชัน ดู ผมว่านี่คือความชัน นะครับในเมื่อเรามาแล้วเราถอยไม่ได้ เพื่อนๆครับ เจอกันข้างบน เราขึ้นมาแล้ว ดูทาง โคตรสุด สุดกว่าทางคือกูนี่แหละ ตัว โทษครับ ผมจะบอกว่า คือมันอันตรายมาก อันตรายจริงๆ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับ แรงเยอะมาก มดกัดตีน โอ้ย โอ้ยมดกัดตีน โอ้ย เหี้ยผู้สบภัยมาก ว้าว ถึงแล้วเว้ยข้างบน นี่คือบรรยากาศข้างบนนะครับเทียบกับข้างล่าง แต่ แต่ไม่แนะนำนะ ว่าให้ขึ้นมาเพราะว่าทางมันอันตรายมาก หรือถ้าใครที่มีแบบว่าอยากลองหรือท้าทายก็ อาจจะมาได้ ก็ดูที่ผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วกันว่าทางมันโหดแค่ไหน ก็ เดี๋ยวยืนนานนะครับมดเยอะ ข้างบนโอเคครับงั้นเพื่อนเดี๋ยวผมขอตัวลงก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำแล้วเจอกันข้างล่างครับ ครับทุกคน ถึงแล้วข้างล่าง อันตรายชิบหายเมื่อกี้ลื่นมา เหมือนเป็นผู้ประสบภัยครับ ไปเดี๋ยวไปหาแฟนผมดีกว่านู่นลงไปเล่นน้ำมันหนึ่ง ดีแล้วแหละที่ไม่ขึ้นไป ทางแม่ง ต้องปีนอ่ะ เหมือนผู้ประสบภัยอ่ะ เหมือนเป็นผู้ประสบภัยอ่ะ
เอารูปหัวใจสองอัน
ครับทุกคนตอนนี้กำลังลงไปเล่นน้ำครับ น้ำโคตรเย็น
เหยียบหินไปดีกว่า เพราะนั่นมันเป็นทรายและหินก้อนเล็กๆ ปุ๊บหายไปเลย
นะครับ อุ้ยน้ำหนาว
เย็นนะ
เย็น เย็นเชียบ ไม่ใช่เดินมาแล้วบุ่มลงไปเลย
เดินได้แต่ว่าระวัง แมลงมันเกาะหลังอ่ะ
อุ้ย กลางวันเนี่ย อุ้ยหนาว ดูความใสของน้ำครับบอกเลยว่า ใสปิ๊ง โอ้ ใสของจริง นี่ครับ
จับไว้จับไว้ หลบมัน
คือ มาแล้วไม่เริ่มตกก็ถือว่ามาไม่ถึง ใช่ไหม
ใช่น่าจะพอเปลี่ยนชุดแล้วน่าจะเล่นตลอดทาง
ใช่ พอเปียกปุ๊บ ที่ไหนแวะได้แวะหมด ก็ว่ายอยู่แค่ตรงนี้พอครับเพราะว่า
ไม่กล้าเข้าไปข้างใน
ใช่ไม่กล้าเข้าไป
ไม่รู้แล้วมันลึกหรือเปล่าแต่ไม่กล้า
กลางๆใช่
แค่นี้พอ
กลัวแบบ น้ำมันวนหรือว่าเดี๋ยวน้ำมันดูดลงไป
มันอาจจะไม่ลึกมากหรอก
ใช่
แต่ว่าไม่ไปดีกว่า
ก็อยู่ให้ประมาณนี้พอมันตรงนี้มันจะยืนได้ระดับอกนะตรงนี้ประมาณนี้
อุ้ยคือว่าปลาสอดนะ
เออ ดูปลามีปลาด้วย เห็นปะวะ มีปลาด้วย ก็ ถามว่า feel ดีไหมคือดีครับมันสามารถเล่นน้ำได้ แต่น้ำก็ไม่ได้ใสแบบมากนะเพราะว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับถึงแล้วครับ ถึงเรียบร้อย ครับก็คือตรงนี้เราไม่น่าจะลงแล้วนะเพราะคนเยอะ เดี๋ยวไป เปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวกลับนะครับ เป็นไงบ้างครับก็ สวยไหมน้ำตกเจ็ดคด คือสามารถเล่นน้ำได้ แล้วก็ น้ำลึก สามารถเล่นน้ำได้ตลอดทางเลยก็ถือว่าโอเคเลยครับ 10 เต็ม 10ไป